พรรคประชาชาติเราสนับสนุนบัตร2ใบ เพราะว่ามันเป็นสิทธิเสรีภาพของประชาชน คือการที่ การเลือก บัญชีรายชื่อก็เป็นการจะทำให้พรรคมีความเข้มแข็ง มีคลังสมองมีคนที่มีความรู้หรือมีกลุ่มคน ที่เกี่ยวกับพหุวัฒนธรรมต่างๆหรือชาติพันธุ์ต่างๆที่พรรคจะเลือกมาเพื่อจะโน้มน้าว ว่าพรรคการเมืองต้องเป็นของประชาชนทุกคน อันนี้เราเห็นด้วย ส่วนไอ้วิธีการนับคะแนนเนี่ย คือตอนนี้ก็ไปเลือกเอาเหมือนปี 2540 คือนับคู่ขนาน ไม่ใช่จัดสรรปันส่วนนะคือจัดสรรปันส่วนเราก็เลยเคยทำมาทีละคือในปี 60 แต่นี่ก็ย้อนกลับไปเหมือนปี 40 ปี 50 มันก็มีส่วนดีและก็ส่วนไม่ดีแต่อย่างน้อยที่สุดในเบื้องต้นเนี่ย ก็ ไปเลือกแล้ว ในส่วนของพรรคเล็กพรรคใหญ่ผมก็เข้าใจ มันยังมีการสร้างวาทกรรมว่า ต้องเป็นพรรคใหญ่การเมืองถึงจะดีแต่ผมไม่มั่นใจนะฮะว่าคุณภาพของสสในพรรคใหญ่ กับในพรรคเล็ก มันมีคุณภาพแค่ไหนผมจะชื่นชมผมไม่เป็นกรรมาธิการงบประมาณเนี่ย ผมเห็นพรรคเล็กเนี่ยท้องถิ่นไทยใช่ไหมฮะไม่ท้องถิ่นไทยศาสตราจารย์โกวิท นะโอ้ท่านนั่งต้องกระเช้ายันเย็นแล้วก็ ทุกคำถามทุกคำพูดท่านระดมสติปัญญาการทำการบ้านมาถามเพื่อจะรักษา งบประมาณให้เกิดประโยชน์ของประชาชนหรือคุณ มนูญพรรคเศรษฐกิจใหม่โอ้ท่านใช้ความรู้ความสามารถที่อยู่ในเมืองนอกประสบการณ์ สามารถที่จะช่วย หรือ อย่างผมเนี่ยก็อยู่ในกรรมาธิการผมเป็นคนหนึ่งที่นั่งไปก่อนเวลาก็เลิกหลังเวลาจะแค่ไหนเราให้เกียรติ แต่พรรคใหญ่บางพรรคกับไม่ค่อยมีคนเข้ามานี่ตัวอย่างนะหรือคือผมไม่ให้อยากให้เป็นวาทกรรมอย่างนั้น ผม ให้พัฒนาการทางการเมืองไปส่วน ไอ้ระบบการนับคะแนนเนี่ยจะใช้ระบบผสมผสานจัดสรรปันส่วนหรือระบบคู่ขนาน ในของพรรคประชาชาติเนี่ยในการโหวตเนี่ยเราก็โหวตว่า100คนเนี่ย มันน้อยไป เราน่าจะ150เราก็โหวตสวนส่วนไอ้ การนับคะแนนเนี่ยเรามองภาพไม่ค่อยชัด ปัญหาสำคัญอยู่ที่กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ จะทำยังไงจะให้ไปกกต.เนี่ย ไม่มีอำนาจเหนือรัฐธรรมนูญหรือเหนือหลักการความเป็นธรรมนะฮะคือที่สำคัญที่จะตามมาก็คือกฎหมาย ประกอบรัฐธรรมนูญเรื่องการเลือกตั้ง ซึ่งครั้งนี้ก็คงไม่ง่ายเหมือนคราวที่แล้วเพราะคราวที่แล้วเป็น รัฐสภา โดยมาจากการเผด็จการมาจากรัฐประหารทั้งหมดคราวนี้มาจากตัวแทนประชาชนเชื่อว่าความรอบคอบความปราดเปรื่องหรือความสมดุลในกฎหมายพรบประกอบรัฐธรรมนูญเรื่องการเลือกตั้ง น่าจะไม่ตีเช็คเปล่าไว้ให้กกต.เหมือนคราวที่แล้วนะครับ จริงๆการ แก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็ ทางพรรคประชาชาติหรือทางพรรคฝ่ายค้านเนี่ยเราเห็นว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่ระบบเลือกตั้งมันมีปัญหาเยอะมาก ปัญหาเรื่องสิทธิเสรีภาพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ความยุติธรรมการจัดสรรทรัพยากร ที่เป็นทุนชีวิตต่างๆเนี่ยมันถูกผูกขาดทางที่ดีที่สุดเนี่ย อันนี้อาจจะเป็นการชั่วคราวแล้วรีบให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับโดยประชาชนหรือโดยสสร.อันนั้นคือทางออกที่ดีที่สุดนะครับ ประชาชนจะลงโทษนะถ้ามีภาพออกไปฮั้วกัน แล้วเราจะ อย่าประมาทว่าประชาชนไม่รู้นะ วันนี้ประชาชนกลับอาจจะชื่นชม ผมไปหลายแห่งในทาง ประชาชนมองว่าเขาติดตามการเมือง แล้วเขาชื่นชม การนำเสนอของ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรว่าใครทำประโยชน์ให้ประชาชน แล้ว วันนี้ผมคิดว่า ถ้าการไปฮั้วกัน ไม่คำนึงถึงประชาชน เขาอาจจะได้รับบทเรียน ที่ ถูกประชาชนสั่งสอนมากกว่าครับ ผมก็มองอย่างนั้นนะครับ